เนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน 10 สิงหาคม 2565 ในโอกาสวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปีพุทธศักราช 2565 นี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรง พระราชทานในการอบรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2505 ความว่า ท่านเป็นผู้ที่ได้รับ ด้วยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับราษฎรในท้องที่ของท่าน อย่างใกล้ชิด ย่อมเข้าถึงจิตใจและความต้องการของเหล่านั้นได้ดีกว่าผู้ที่อยู่ห่างไกล ราษฎรย่อมต้องหวังพึ่งท่าน เมื่อมีความเดือดร้อน ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหวังว่าท่านทั้งหลาย จะเอาใจใส่ดูแลความเป็นอยู่ของเขาให้มากและทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งแก่เขาสมกับที่เขาได้ไว้วางใจ เลือกท่านขึ้นมาเป็นหัวหน้า จงพยายามบำเพ็ญตนให้สมกับตัวอักษรที่ตราหน้าหมวกเครื่องแบบของท่านที่ว่า ระงับทุกข์บำรุงสุข พระราชดำรัสดังกล่าวหากกำนันผู้ใหญ่บ้านได้น้อมนำไปเป็นวิธีการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีความสัตย์ต่อการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ก็จะสามารถสร้างดุลยภาพในการพัฒนาท้องถิ่นหมู่บ้านด้วยความราบรื่น สมส่วนและลงตัว เพราะเพื่อนกำนันผู้ใหญ่บ้าน รู้และเข้าใจถึงความต้องการจริงของราษฎรในหมู่บ้านของพวกท่าน และจะยังประโยชน์ อย่างใหญ่หลวงในกระบวนการสื่อสาร เชื่อมต่อการทำงานกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องในระดับผู้บังคับบัญชา ดังนั้นการปฏิบัติหน้าที่หรือทำงานใดก็ตาม นอกจากมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วความอดทนความเสียสละและการเป็นผู้ให้นั้นมีความสำคัญยิ่ง เมื่อกำนันผู้ใหญ่บ้านได้อาสาและปรารณาตนเป็น บำเพ็ญประโยชน์เพื่อระงับทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่พี่น้องประชาชนได้มอบความไว้วางใจแก่ท่าน เพราะคนที่ดีที่สุด คือคนที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์มากที่สุด และถือได้ว่าท่านทั้งหลายคือผู้ที่มีความเสียสละและสร้างคุณประโยชน์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร จึงขออำนวยพรจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า พระผู้เจ้า ได้โปรดประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และมีกำลังใจในการปฏิบัติตน ปฏิบัติงานให้เกิดความเจริญก้าวหน้า แก่หมู่บ้านและสังคมประเทศชาติสืบไป นายอาซิส พิทักษ์คุมพลท่านจุฬาราชมนตรี
อำเภอปากเกร็ดนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายก